สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมมากๆเลยนะครับ ได้ ติดตามชมคลิปตลอดที่ผ่านมานี้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาอัปเดตนะครับ ดวงชะตาครับ เช็คดวงล่วงหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แบบเจาะลึกครับ ลงรายละเอียดลง detail กันไปเลยนะครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น และราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับผม ก่อนจะมารับฟังคำพยากรณ์ครับ อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เป็นประจำทุกเดือนนะครับ กดติดตามกันเลยครับผม อี พี นี้ครับเป็น อี พี พิเศษกับการพยากรณ์ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาของคนราศีกรกฎไตรมาสแรกฮะ เรียกได้ว่าดวงปังมาก ถือได้ว่าคนราศีกรกฎโดดเด่น มีจุดเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดี อ่อนแอกับเข้มแข็ง ตกต่ำกลับมารุ่งเรือง โชคลาภความสำเร็จลงตัวมากครับ เรียกได้ว่าชีวิตไปในทิศทางที่ดี แต่หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี่สิครับ แถวบ้านเรียกว่างานงอกฮะ ชีวิตพลิกครับ ดวงชะตาของคนราศีกรกฎไม่มีดาวตัวช่วย ต้องพึ่งพาตัวเอง ต้องมีสติคิดให้เยอะๆ หมั่นสร้างบุญปฏิบัติธรรมบ่อยๆ เพราะดวงขาลงแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ธรรมดาของดาวทุกดวงครับ ต้องโคจรอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย ก็จะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะครับ ชีวิตของคนเราเนี่ย ทั้งสุขไม่นานทุกข์ก็ไม่นาน ดาวเขาย้ายตลอดเวลาครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตามภพตามเหตุการณ์ เรียกได้ว่าอย่าไปคิดมากนะครับ แค่ให้เรารู้ ในเรื่องของดาวเพื่อวางแผน คุณรู้แล้วเนี่ยนะฮะ ก็เตรียมรับมือไว้ ผมว่า คนราศีกรกฎผ่านไปได้อย่างแน่นอน สู้ต่อไปนะครับ ทาคิชิ ส่วนหน้าที่การงานครับ พอหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปแล้วนะครับ ดวงชะตาของคนราศีกรกฎครับ จะโดนบีบโดนกดดันครับ มีแต่เรื่องปัญหาวุ่นวะวุ่นวาย ดวงการงานมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงาน เริ่มจะมีปัญหากับหุ้นส่วนคู่สัญญา กิจการการค้าการขายมีสิทธิ์ถูกยุบโดนเลิกจ้าง และในเรื่องของคดีความการฟ้องร้องก็มีให้เห็นอยู่นะครับ ต้องระมัดระวังด้วย เรียกได้ว่าโดนจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ดังนั้นคนราศีกรกฎครับ รู้อย่างนี้แล้วต้องปรับตัวนะครับ อยู่ให้เป็นนะครับ ลองหาอาชีพเสริม หรือขยันทำงานมากขึ้น และประคองตัวให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ ใครที่จะลงทุนนะฮะ อย่าเพิ่งลงทุนครับ ค่อยๆตัดสินใจให้ไปหาข้อมูลหาความรู้ให้มากๆ จนแน่ใจแล้วจริงๆ แล้วค่อยตัดสินใจลงทุนครับ และที่สำคัญครับ ระวังนะฮะ จะมีปัญหากับหัวหน้าผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ดวงชะตาของคนราศีกรกฎครับ มีเกณฑ์สูญเสีย หรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วย อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆด้วยนะครับ การเงินครับของคนราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดาวตัวแทนการเงินก็คือดาวศุกร์โคจรเดินหน้าเร็วตลอดทั้งปี ภาษาโหรเรียกว่าเดินเสร็จ ส่งผลดีนะฮะ ทำให้การเงินราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา เงินสะพัดคล่องตัว มีโชคลาภครับ แต่ต้อง ระวังนะฮะ การถูกหลอกถูกโกง หรือมีผลประโยชน์ไม่ลงตัวจากหุ้นส่วนคนใกล้ชิด และคนรอบข้างนะฮะ นี่ตัวดีเลยนะครับ อย่าไปค้ำประกันให้ใครนะฮะ ดูดีๆในเรื่องของเอกสารตัวอักษร ตัวเลข ระวังจะมีปัญหาด้วยในเรื่องของคดีความ อันนี้ต้องขอย้ำแล้วครับ ขีดเส้นใต้ตัวโตเอาไว้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ อย่าไว้ใจใครนะฮะ จะพังเพราะความใจอ่อนเกินไป ใจดีเกินไป ต้องระวังตัวด้วยนะครับ หัดรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับ อันนี้ต้องขอเตือนเลยทีเดียวครับ ดวงความรักของคนราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่ามีทั้งดีและร้าย ทั้งสองอย่าง ทั้งสองมุมนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องมุมแรกก่อนคือมุมดีครับ ดาวคู่ครองครับโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งนะฮะ แสดงให้เห็นว่าครับเรื่องความรักของคนราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมั่นคงและลงตัวมากๆเลยทีเดียว แต่นะครับในเรื่องของมุมร้ายเนี่ย ก็ดาวคู่ครองนะครับของคนราศีกรกฎนั่นแหละฮะ เป็นดาวบาปประเคราะห์ครับ ดังนั้นจึงส่งผลให้เรื่องความทุกข์ความเครียดความกดดันภาระ ต่างๆจะถาโถมเข้ามาให้คนราศีกรกฎต้องหนักอกหนักใจ จะเป็นช่วงเวลาครับของการพิสูจน์ความรัก ถ้าผ่านสองปีนี้ไปได้ก็ถือว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาส ส่วนคนโสดครับ รักจะสมหวังดวงจะถูกโฉลกกับคนที่มีอายุมากกว่า คนมีคู่ครับ ดวงคุณจะมีเกณฑ์แต่งงาน ความรักชื่นมื่น แต่ก็มีโอกาสพลิกล็อกนะฮะ เลิกกลางคันรักพัง แบบไม่คาดฝันก็มีให้เห็นนะครับ ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยทีเดียว ต้องประคองตัวนะครับ ให้ดาวเสาร์เนี่ยฮะ ย้ายผ่านออกไปก่อนนะครับ แล้วทุกอย่างในเรื่องความรักเนี่ยจะเริ่มลงตัวและไปในทิศทางที่ดี มงคลเสริมดวงนะครับของคนราศีกรกฎครับ หมอบอยก็อยากแนะนำนะฮะหาโอกาสไปสักการะพระแม่อุมาเทวีครับที่วัดแขกตรงถนนสาทรนะฮะ และพระแม่รัศมีครับ ตรงห้างเกสรพลาซ่านะฮะตรงสี่แยกราชประสงค์ครับ เพื่อเสริมวาสนาครับ เสริมความก้าวหน้าชีวิตปีหน้าจะได้ผ่านพ้นวิกฤตแล้วไปสู่ความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วครับวันนี้ก็ครบถ้วนกับการพยากรณ์ภาพรวมนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาของคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎ เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังชื่นชอบกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าชื่นชอบนะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดให้มันหมดนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันครับก็ขออวยพรให้คนราศีกรกฎ ร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีใหม่ มีโชคแน่นๆ สุขภาพแข็งแรงครับ ไร้อุปสรรคไร้ปัญหาชีวิตรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองครับ คราวนี้นะครับ ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ